ขอบคุณมากทุกคน ทุกคน
ที่ตลาดกิมหยงนะครับ
เมื่อกี้สันติสุขใช่ไหม
ครับ
บ้านเมืองเราต้องมีสันติใช่ไหม นี่คือคำว่าสันติสุข ประเทศไทยภาคใต้จังหวัดสงขลาต้องมีสันติสุข พวกเราทุกคนต้องช่วยกันนะครับช่วยรัฐบาล ช่วยรัฐมนตรีในการทำให้บ้านเมืองมีความสุขสันติสุขนี่นะจ๊ะ ขอบคุณน้ำใจไมตรี อะไรนะ ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำ ขอบคุณป้า ข้าวกันนะ เดี๋ยวกลับไปทานข้าวเนี่ยนะยังไม่ได้ทานเหมือนกันละเนาะ รักประเทศไทยมาก
กิมหยง25มลบ42
รักทุกคน สวัสดีโชคดีทุกคนเด้อ